5 4 3 action ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กุ้งอันนี้ Channel นะคะ พาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาอยู่ที่บ้านปะนะคะตำบลตั้งใจอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ด้านหลังของกุ้งวันนี้ตอนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นทุ่งนา ตอนนี้อยู่ในช่วงฤดูทำนา แต่ว่าเนื่องจากช่วงอีสานตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแล้ง
ควายค่ะเมื่อกี้วิ่งไปอย่างเร็วเลย
<laughs> เนื่องจากอีสานช่วงนี้ค่อนข้างที่จะแล้งก็เลยทำให้แบบว่า
นามีสัก
นาเนี่ยเหมือนมันยังไม่ค่อยโตเต็มที่เท่าไหร่นะคะ
ไม่เขียวขจีเนาะ
คือถ้าสมมติว่าเป็นช่วงที่แบบฝนตกเยอะๆเนี่ยฤดูนี้เป็นฤดูที่เหมาะสมกับการมาเที่ยวที่จังหวัด ที่ภาคอีสานดีกว่า
ที่ภาคอีสานบ้านเรา
ที่ภาคอีสานบ้านเรามากที่สุดนะคะ
อืม
บรรยากาศตอนนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5 โมงกว่า5 โมงกว่า6เกือบ6
อืม
โมง
ใช่ค่ะแล้วเราอยากจะไปดูวิวพระอาทิตย์ตกอ่ะ ต้อง
พระอาทิตย์ตกอยู่ฝั่งโน้นค่ะ
ไปตรงไหน จริงด้วย
พระอาทิตย์อยู่ฝั่งโน้น
พระอาทิตย์อยู่ฝั่งนู้นจริงด้วย
พระอาทิตย์อยู่ฝั่งโน้นนะคะ ส่วนฝั่งนี้คือทิศตะวันตกทิศตะวันออกนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะคะ นี่ตรงนี้
รถก็จะมาเยอะหน่อย
นี่เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะคะ
มีชนกันปะเนี่ย โอเคค่ะ จำคัดที่หนึ่งไหม
ก็ เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เช้านะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเรามีอารมณ์ในการที่จะมาแบบจ็อกกิ้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา
ไม่ต้องกลางวันหรอก
พาเพื่อนๆมาจ็อกกิ้งกันนะคะ
จังหวะเนี้ยกำลัง 6 โมง
jogging you know under jogging you know
yeah
โอเค ถ้ายังไงก็ถ้าใครชอบยังไม่มีทำอะไรนะคะ
บ๊ายบาย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามนะคะเรื่อยเรื่อยๆนะคะอย่าลืมไปกดนะคะ
เรื่อยๆ กดไลค์กด
subscribe
Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ
สำหรับตอนนี้กุ้งวันนี้ Channel มีผู้ดูและมีผู้ติดตามจำนวน0คนนะคะ
ผู้ทำช่อง
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นดิฉันเองที่คุณดูคนเดียวนะคะ
หนึ่งคนนะคะ
0คนค่ะ ไม่ใช่ 1 คนนะคะเป็นคนสร้างช่องที่ดูเอง
ศูนย์คนเอาเหรอ
โอเคแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปที่ไหนกันเดี๋ยว
อืม
มาชมกันเลย
เพื่อ ยังไม่ปิดเลย
จบไง จบรายการ
ยังจบไม่สวยเอาใหม่
โอเค แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ
<laughs>
ถ้าเกิดว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีหนึ่ง จบ
ไม่จบ
พอแล้วเหนื่อย
<laughs>